สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ สวัสดีพี่ๆทางบ้านพี่ยูด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2564 มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 21 กันก่อนเด้อพี่น้องจ๋าค่อยดูตัวใหม่เนาะ สำหรับผลสรุปของวันที่ 21 นะคะนอยเฉพาะกิจออก 1 2 4 นะคะ24 น้องหวึงก็ไม่มีนะคะ ก็หลุดไปเนาะ ล่าง 75 นะคะ โอ้มีแต่7สีพี่น้องจ๋า75 ก็หลุดไปนะคะ ส่วนพิเศษบนออก 294 นะคะ 94 วันนี้น้องหวึงก็ไม่ได้เอาเนาะ ล่าง 97 97 มาชุดกันนะคะ 97 เข้าชุดกันเนาะ ส่วนปกตินะคะออก 638 นะคะ 638 38 น้องหวึงไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าดูสิ ถ้าตรงนี้เป็น 8 เรายังจะได้โต๊ดเนาะ เสียดายมากเลย38 น้องหวึงไม่มีมี 36 นี่มาออกข้างหน้าพี่น้องเอ้ยเสียดาย ล่าง 22 22 มาชุดกันนะคะ มากันเบิ้ลเนาะ22 เข้าปกติด้วยนะคะ ส่วน VIP ออก 828 นะคะ ชุดนี้ไม่ได้เอา 28 ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างเนาะมี 30 ออก 31 พี่น้องเอ้ย ก็เข้าสรุปแล้วก็เข้าไป 2 คู่นะคะ มาชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋ามาชุดกันกับการเบิ้ลเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ผู้ใดเอา 22 ไปเนาะไม่ต้องกลับด้วยนะคะ สำหรับฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋า ไปตามต่อกันของวันที่ 22 นะคะ อ้าววันที่ 22 นะคะ พี่น้องจ๋า ลืมเขียน อาจจะช้าหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าทนฟังก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง ฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ฮานอยชุดโค้งสุดท้าย อันนี้เน้น 4 คู่กัน 4 คู่นะคะ แต่บางวันก็กัน 5 คู่เนาะแล้วก็มีเบิ้ลนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ น้องหวึงก็มี 3 สูตรเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่อาจจะยังไม่รู้เนาะ ผู้ใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์ได้เด้อพี่น้องจ๋า ID น้องบึงลงไว้ที่ชุมชนนะคะ พูดคุยทักทายกันเป็นเหมือนพี่น้องในกลุ่มนะคะพี่น้องจ๋ามีปรึกษากันด้วยเนาะ สนใจก็แอดมานะคะพี่น้องจ๋า แอดมาแล้วก็แจ้งด้วยเด้อว่าเข้ากลุ่มแนวทางไม่แจ้งน้องหวึงก็ไม่ดึงเข้านะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองนะคะพี่น้องจ๋าก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรได้ผลออกมาแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ มาดูกันนะคะสำหรับตัวที่เน้นเนาะของวันที่22นะคะ ก็คือ85นะคะ กลับด้วยนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็กลับด้วยนะคะ95 9กับ6ตัวเดียวกันเด้อกลับหัวด้วยนะคะ05นะคะ63ส่วนชุดกันนะคะชุดกันก็จะมี14 54 75 68แล้วก็กันเบิ้ลมีคู่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋ากันเบิ้ล ใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะ00 00ผอมไปมองเห็นไหมเนาะพี่น้องจ๋า00ด้วยเด้อพี่น้องจ๋ามาดูชุด3ตัวนะคะชุด3ตัวก็คือ685นะคะ685แล้วก็495นะคะ ขอให้แตก3ตัวได้เนาะวันนี้เฉียดไปเฉียดมาอยู่ แล้วก็มี205นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ จดได้แคปได้นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ก่อนออกไปนะคะน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ